ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคย นำสาระดีๆมาฝากท่านทั้งหลาย พูดถึงเรื่องทรัพย์ มันก็มีทั้งทรัพย์ภายนอกมันก็มีทั้งทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอก แก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สินที่ดินเรือนชานบ้านช่อง ทรัพย์เหล่านี้ถือว่าเป็นสามัญญทรัพย์ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ สามัญญทรัพย์นี้ก็เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา จะจับจ่ายใช้สอย จะพึ่งพาอาศัยก็ได้ ทรัพย์อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าทรัพย์ภายใน อันนี้เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ที่ประเสริฐ ขณะยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นประโยชน์ ละจากโลกไปก็เป็นสิ่งที่ติดตามตัวตนของเราไป พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ชี้ทาง อริยทรัพย์คือทรัพย์ที่เป็น ทรัพย์อันประเสริฐ ไว้ ก็คือศรัทธา ศีลหิริ โอตตัปปะ สุตะจาคะและก็ปัญญา เรียกว่าอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดประการ มีศรัทธาความเชื่อ คนเราต้องมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตนเองเชื่อมั่นในการกระทำกรรมศรัทธาวิปากศรัทธากัมมัสสกตาศรัทธา ตถาคตโพธิศรัทธา ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของความเชื่อ สำคัญก็คือให้มีศรัทธาความเชื่อมั่น ศีลคือความเป็นระเบียบความเป็นปกติ รู้จักในการจัดระเบียบของชีวิต ดำรงตนปฏิบัติตัวให้เป็นผู้มีศีล คือให้เป็นผู้มีความเป็นปกติอยู่โดยสม่ำเสมอ หิริความละอายแก่ใจ ละอายต่อบาปต่ออกุศล สิ่งที่ ไม่เป็นคุณงามความดี โอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาป ต่ออกุศล ความไม่ดีไม่งาม เราอย่าไปข้องไปแวะอย่าไปกระทำ สุตะการได้ยินได้ฟัง พาหุสัจจะหรือว่าสุตะเนี่ยล่ะการได้สดับตรับฟังมาก เรามีคลังสมอง ถ้ารู้จักในการ ฟัง ฟังด้วยดีมันก็ได้ปัญญาคนที่ฟังมากๆศึกษาเล่าเรียน คัมภีร์ตำรับตำราหรือเรียนจากประสบการณ์ชีวิตเนี่ยก็เกิดจากสุตะ พอมีสุตะเนี่ย เวลาที่มันมีความคับขันเราก็สามารถที่จะนำ สิ่งที่เราจดจำนั้นมาใช้ให้เกิดเป็นคุณเป็นประโยชน์ได้ จาคะความเสียสละ ในอริยทรัพย์เนี่ยเน้นไปทางด้านการเสียสละสิ่งที่เป็นกิเลส ความโลภความโกรธความหลงนะโลภโมโทสันถ้ารู้จัก ในการบรรเทาเบาบางสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้หมดไปจากชีวิต หรือว่าบางทีลดละเลิกให้มันได้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ให้มีปัญญา อย่างตัวปัญญานี้ มันก็มีทั้งสุตมยปัญญามันก็มีทั้งจินตามยปัญญา มันก็มีทั้งภาวนามยปัญญา เนี่ย พูดคิดถามเขียนสุจิปุลิ หัวใจของผู้เป็นบัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์ท่านก็ใช้ในเรื่องนี้ ปัญญาเกิดจากการฟังปัญญาเกิดจากการรู้จักในการคิดปัญญารู้จักในการที่กระทำเนี่ยพอเรากระทำแล้วมันก็เกิดปัญญาเป็นประสบการณ์อย่างที่ ครูบาอาจารย์ท่านนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้บอกว่าโยคาเวชยเตภูริ ปัญญาเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ก็คือการทำงานนั่นแหละ พอทำงานแล้วมันก็จะเห็นอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร อันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐเพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราถ้ามีทรัพย์อันประเสริฐในชีวิตแล้วอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข แม้ไปสู่ปรโลกในสัมปรายภพภพหน้า สิ่งที่เป็นคุณงามความดีมันก็ติดตามตัวตนของพวกเราไปตลอดกาลตลอดเวลาอันนี้คือหลักธรรมนำมาฝากท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร